หนูดีมาแล้วจ้า
เด็กๆ เด็กๆมากินนมได้แล้วจ้า เร็วๆ เด็กๆมากินนม โห ยิ่งใหญ่เลย อ่ะ ไปคนละกล่อง ไปไปนั่งกินนมนะ
ได้กินแล้วนี้
อ้าวน้องไนล์ทำไมไม่กินล่ะลูก มีอะไรหรือเปล่าครับ
มามีครับคือว่าหนูยังไม่ค่อยหิวเลยอะครับหนูขอเก็บเอาไว้ก่อนแล้วหนูค่อยกินตอนเย็นได้ไหมครับ
อ๋อแบบนั้นเหรอน้องไนล์โอเคนะถ้างั้นน่ะน้องไนล์กินนมตอนเย็นอย่าลืมนะครับ
โอเคครับปามี เฮ้ยพี่ดีอิ่มแล้วเหรอ เฮ้ยหนูขอก็พอแล้วใช่ไหมเนี่ย ถ้างั้นหนูเอาหมดนี่เลยนะแม่ จิปปี้จิปปี้ น้องนี่อ้าย อะไร
อ่ะอ่ะอ่ะน้องไนล์เอ้าทำไมกินเยอะจังเลยเนี่ยถือไปตั้งสามกล่องแน่ พี่ดีมีอะไรหรือเปล่าอ่ะพี่ดี ทำไมมองน้องแปลกๆอ่ะพี่ดี
ช่วงนี้น้องไนล์เป็นอะไรไม่รู้ค่ะหมอมีทำท่าทางแปลกๆ
หรอแล้วมีอะไรอ่ะพี่ดี
แล้วน้องไนล์ก็กินเยอะกว่าปกติด้วย
หรอ
มามีวันนั้นน่ะน้องไนล์อ่ะกินปลาทูตั้งเยอะเลยนะสองสามตัวแน่ อืม อืม โหน้องไนล์นี่เอาไปตั้ง สี่ห้าตัวไม่เหลือให้พี่ไหมเหลือแต่ให้พี่แค่ตัวเดียวใจคอนี่ไม่แบ่งพี่เลยใช่ไหม หนูก็แบ่งแล้วไงพี่ดีตัวหนึ่ง โอ้โห ของพี่ตัวหนึ่งของตัวเองตั้งสี่ห้าตัวแน่ โอ้พี่ดีช่วงนี้หนูกินเยอะ เป็นยังไงก็ไม่รู้หิวตลอดเลยถ้างั้นหนูไปแล้วนะพี่ดีไปก่อนนะ โอ้โหกินอะไรเยอะแยะเนี่ย ตั้งสี่ห้าตัว มันก็เป็นอย่างนั้นแหละหมอมี เนี่ยปกติน้องไนล์กินแค่ตัวเดียวอ่ะยังไม่หมดเลย เนี่ยเอาไปตั้งห้าตัว อืม
แต่ว่ามันคงไม่มีอะไรมั้งพี่ดีน้องอาจจะกินเยอะช่วงนี้ออกกำลังกายเยอะหรือเปล่า ปะไม่มีอะไรหรอกปะปะปะ โอ้สะอาดมากเลยนี่ไม่มีเศษอะไรเลย เอ๊ะ มันอะไรอ่ะ เหม็นน่ะนี่มันขี้แมวชัดๆเลยอ่ะเอ๊ะแมวที่ไหนอ่ะมาขี้ที่บ้านเราเนี่ยเราก็ไม่ได้เลี้ยงแมวด้วยสิเฮ้ยอย่าให้รู้นะว่าเป็นแมวบ้านไหนเนี่ย ยิ่งไม่ชอบแมวอยู่ด้วย ถ้าเจอนะจะจัดการเลย
แย่แล้วเหมียวเสร็จแน่ๆเลย เมียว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 อยู่ไหนเมียว เอ้ยเหมียว นมกล่องสุดท้ายแล้วนะ ต่อไปนี้ต้องไปหากินเอาเองแล้วนะเพราะว่ามามีเริ่มสงสัยแล้ว ว่าเราอ่ะแอบเลี้ยงแมวมามียังไม่ชอบแมวอยู่ด้วย ถ้ามามีรู้ว่าเหมียวอยู่ในบ้านนะมามีจัดการเหมียวตายแน่เลย สงสารเหมียวจริงๆเลย
อุ้ยพี่ดีทำไมน้องไนล์เอาแมวมาเลี้ยงอ่ะดูสิอุ้ยอย่างเงี้ยมามีต้องไปจัดการ
เฮ้ยมามี ดูดูไปอ่ะ น้องไนล์ก็น่าสงสารอยู่นะ เราไปถามดูก่อนไหมมามีใจเย็นๆก่อน
อ่ะถ้างั้นน่ะเราไปถามดูก่อนก็ได้พี่ดีมา น้องไนล์
มามี มามี
ทำไมน้องไนล์อ่ะเอาแมวมาเลี้ยงน้องไนล์ก็รู้ว่ามัมมี่อ่ะไม่ชอบแมวน้องไนล์เอามาเลี้ยงได้ยังไงเนี่ย
เออ
น้องไนล์เอาแมวไปทิ้งเลยนะมัมมี่ไม่ให้เลี้ยง
น้องไนล์มัมมี่ก็บอกแล้วนี่ว่ามัมมี่ไม่ให้เลี้ยงแมวทำไมน้องไนล์ยังเอามาเลี้ยงอีกมัมมี่ครับคือว่าตอนแรกหนูคิดว่าจะไม่เลี้ยงหรอกครับแมวมันน่าจะท้องนะครับมัมมี่
ฮะ แมวท้องเหรอน้องไนล์
ถ้าถ้าหนูหนูไล่มันไปหนูก็สงสารมันนะครับมัมมี่
โอ้ยน้องไนล์ เอาอย่างนี้แล้วกันนะถ้าอย่างนั้นน่ะถ้าแมวมันท้องอ่ะมามีอ่ะก็จะอนุญาตให้น้องไนล์เลี้ยงแมวดีไหมครับ
ฮะจริงเหรอครับมามี ขอบคุณนะครับมามี
เย้